สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะครับเอ่อในโลกทุกวันนี้เนี่ยการตัดสินใจเรื่องต่างๆ มันดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ บางทีเราก็อยากได้เครื่องมือง่ายๆนะครับ มาช่วยให้คิดได้รอบด้านขึ้น วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเครื่องมือที่น่าสนใจมากจากบทความที่เราได้มาครับ ชื่อว่าคำถามแบบคาร์ทีเซียน เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจคำถาม สี่ ข้อนี้แหละครับ เพื่อให้เราเออมองเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น ค้นพบแรงจูงใจจริง ๆ แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นครับผม
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนกรอบความคิดนะคะ ที่ช่วยให้เราสำรวจผลลัพธ์ต่างๆ ทั้งบวกทั้งลบเลย ของการที่เราจะทำหรือไม่ทำอะไรสักอย่าง แบบเป็นระบบเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายเหมือนเป็นตารางสี่ช่องเลยนะคะ มาจากสองแกนหลักๆ คือแกนทำกับไม่ทำแล้วก็อีกแกนคือจะเกิดอะไรขึ้นกับจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำสิ่งนี้ อันนี้คือ will do ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนมองไปข้างหน้าถึงผลดีที่เราคาดหวัง อย่างในบทความเขายกตัวอย่าง ถ้าฉันเริ่มออกกำลังกายทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คำตอบก็ชัดๆเลย สุขภาพดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้นอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ คำถามนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพประโยชน์ชัดเจน เป็นเหมือนแรงผลักดันแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เราอยากจะเริ่มลงมือทำ
พอเห็นภาพบวกแล้วคำถามต่อมานี่เอ่อพลิกมุมนิดนึงนะครับ จะไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำสิ่งนี้ อันนี้คือ won't do
ค่ะ
ฟังตอนแรกอาจจะงงๆนิดหน่อย แต่มันเหมือนถามว่าถ้าเราทำแล้วเราจะไม่ได้อะไรไป หรือต้องเสียอะไรไป ใช่ไหมครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนบังคับให้เรามองเห็นสิ่งที่เรียกว่าต้นทุน หรือสิ่งที่เราต้องสละออกไป ซึ่งบางทีเรามองข้ามไปนะคะ อาจจะเป็นข้อดีเดิมๆที่เราต้องยอมเสียไป หรือเป็นข้อจำกัดใหม่ที่ต้องยอมรับ เช่น บทความยกตัวอย่าง ถ้าจะเริ่มธุรกิจตัวเองก็อาจจะ
ไม่มีเวลาว่างเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ จะไม่มีเวลาว่างในช่วงแรก ๆ หรือมองอีกมุมก็คือ จะไม่ต้องทำงานใต้คำสั่งใครแล้ว อันนี้ก็คือการสละสถานะเดิมๆไปเพื่อให้ได้สิ่งใหม่มา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือช่วยให้ประเมินตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่มองแต่ด้านบวกอย่างเดียว ทีนี้คำถามที่สามแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้
Will don't คำถามนี้จริง ๆ แล้วทรงพลังมากนะคะ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสไปเลยค่ะ ไปดูผลกระทบ หรืออาจจะเรียกว่าความเจ็บปวดที่จะตามมา ถ้าเราเลือกจะอยู่เฉยๆ มันคือการชี้ให้เห็นต้นทุนของนิ่งเฉยอะค่ะ
เหมือนกระตุ้นด้วยการบอกว่าถ้าไม่ทำจะเจออะไรไม่ดีใช่ไหมครับ อย่างในบทความที่ว่า ถ้าฉันไม่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม
ค่ะ
ก็อาจจะพลาดโอกาสได้งานที่ดีกว่า แบบนี้เห็นภาพเลยครับว่าการไม่ทำก็นำไปสู่ผลเสียได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนี้ตามหลักจิตวิทยาเขาเรียกว่า loss aversion คือคนเรามักจะกลัวการสูญเสียมากกว่าอยากได้กำไร คำถามนี้เลยมักจะกระตุ้นได้ดีมากค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายข้อ สี่ won't don't won't do ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ ข้อนี้เอ่อผมว่าซับซ้อนสุดเลย มันช่วยให้เราเห็นอะไรครับ
ข้อนี้ลึกซึ้งจริงค่ะ มันช่วยให้เราค้นพบเอ่อประโยชน์หรือข้อดีที่มันซ่อนอยู่ ของการที่เราไม่ทำอะไรสักอย่าง หรือการที่เรายังอยู่ในสถานะปัจจุบันนี้แหละค่ะ ซึ่งเราอาจจะมองข้ามมันไป หรือในทางกลับกัน มันก็ช่วยเผยให้เห็นโอกาสที่เราเสียไปจากการไม่ทำสิ่งนั้นด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อย่างตัวอย่างที่ว่า ถ้าฉันไม่เปลี่ยนงาน ผลก็คือ ฉันจะไม่ต้องเครียดกับการปรับตัว อันนี้คือข้อดีของการไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือประโยชน์ของการคงอยู่
แต่ในขณะเดียวกันก็คือ ฉันก็จะไม่ได้รับโอกาสเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อันนี้ก็คือข้อเสียหรือโอกาสที่เสียไปจากการไม่เปลี่ยน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันกระตุ้นให้เราสำรวจและท้าทายความคิดเดิมๆที่เรามีต่อสถานะปัจจุบัน บางทีการไม่เปลี่ยนมันก็มีข้อดีที่เราอาจจะยึดติดอยู่ หรือมีข้อเสียที่เราไม่เคยนึกถึงเลย การตอบคำถามนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นมากๆค่ะ
พอฟังครบทั้ง สี่ คำถามแล้วรู้สึกเลยนะครับว่า มันช่วยเปิดมุมมองได้รอบด้านจริง ๆ บทความเขาก็สรุปประโยชน์ไว้นะครับว่า ช่วยให้เห็นภาพรวมทั้งดีทั้งเสีย เพิ่มแรงจูงใจ ค้นพบมุมมองใหม่ ๆ ช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้น ลดความลังเลไปได้เยอะ เหมือนมีเพื่อนช่วยคิดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้วคำถามทั้ง สี่ นี้ก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่เป็นระบบนะคะ ในการสำรวจทางเลือกต่างๆ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าแค่การเขียนข้อดีข้อเสียทั่วไปมากๆ มันเหมือนเครื่องมือช่วยจุดประกายความคิด แล้วก็สำรวจความต้องการลึกๆของตัวเราเอง ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญๆค่ะ
ครับ แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะให้คำตอบสุดท้ายมาเลยนะครับ เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยลับคมความคิดเรามากกว่า
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าเราลองเอาคำถามทั้ง สี่ ข้อนี้ไปปรับใช้กับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันดูบ้าง ไม่ใช่แค่กับการตัดสินใจใหญ่ ๆ อย่างเดียวนะคะ เช่น การเลือกกินอาหารมื้อต่อไป หรือการจัดลำดับความสำคัญของงานในแต่ละวัน การตั้งคำถามแบบนี้กับพฤติกรรมเล็ก ๆ ของเราบ่อยๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ ส่งผลต่อมุมมอง ลำดับความสำคัญ และท้ายที่สุดคือผลลัพธ์ในระยะยาวของเราได้อย่างไรบ้างคะ